เฮ้ย
ทางไหนดีวะพี่
ทำไมมาตามหาได้ป่าวะ
โหพี่ก็มันหนีเข้ามาในป่าพี่จะไปตามหาซอกตึกไหนอะพี่
เฮ้ย
ว่าทางไหนเนี่ย
เฮ้ย ไปไหนต่อวะเนี่ย
ทางนู้นแล้วกันเสี่ยงดวงเอาพี่ไป
ไหวนะ แน่ใจนะว่าเรามาถูกทาง
ถูก อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ถึง
แต่เราเดินมาทั้งวันแล้วนะ พี่ว่าเธอพักก่อนดีกว่า
เธอ
ก็ใช่นะสิ เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอเราอะ นั่ง หิวน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้ นะ รออยู่ที่นี่ก่อน
เฮ้ย นั่นมอเตอร์ไซค์ใครจอดอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ยไปดูไปดูไปดู นี่มันมอไซค์ของไอ้ผู้กองทำโมนี่นา แสดงว่ามันจะต้องเดินเท้า มันจะเข้าป่าไปทำไมวะเนี่ย
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า